เปิดเมนูซุปปลาคาร์ปหลังคนดูแลลืมปิดน้ำ เจ้าของเผยเสียดายไม่อยากทิ้ง อย่างที่ทุกคนพอจะทราบกันดีนะคะว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาที่ต้องเลี้ยงดูเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ และก็มีอยู่บ่อยครั้งเนี่ยที่เจ้าของนะคะพลาดทำให้ปลาเหล่านี้เนี่ยตายในที่สุด และเชื่อเหลือเกินนะคะว่ามีน้อยคนที่จะทำแบบหญิงสาวชาวมาเลเซียรายนี้ ที่เธอตัดสินใจนำปลาคาร์ฟที่ตายยกบ่อด้วยความผิดพลาดมาต้มซุปรับประทาน โดยเธอนำเรื่องนี้มาโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook เผยให้เห็นซุปปลาคาร์ฟของเธอนะคะ และเธอเนี่ยก็ได้เล่าว่า เธอเลี้ยงปลาคาร์ฟเอาไว้ 20 ตัว แต่คนดูแลสวนดันลืมปิดน้ำในแท้ง และลืมเติมออกซิเจน จนทำให้ปลาทั้งหมดตายเพราะว่าขาดออกซิเจนค่ะ เจ้าของโพสต์นะคะเล่าว่าเธอเนี่ยได้ตัดสินใจนำพวกมันมาแล่เนื้อต้มเป็นซุป ใส่ตะไคร้พริกหอมแดง โดยเหตุผลว่าเธอรู้สึกเสียดาย ที่จะนำปลาเหล่านี้ไปทิ้งเฉยๆ โดยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร เลยมาทำอาหารแทน ซึ่งเธอได้เล่าอีกว่ารสชาติปลาคาร์ฟนั้นอร่อยไม่ธรรมดา คล้ายกับเนื้อปลาสวาย ยิ่งทำให้เธอรู้สึกดีมากที่ไม่ได้ทิ้งพวกมันไปโดยสูญเปล่า เหล่าบรรดาคนรักปลาคาร์ฟเมื่อมาเห็นโพสต์นี้แล้วนะคะ ก็พากันตกตะลึงอย่างมาก ไม่คาดคิดว่าปลาที่เลี้ยงเพื่อความสวยงาม จะมีใครนำมาปรุงอาหารเช่นนี้ค่ะ แต่ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าเนื่องด้วยเขตที่เธออยู่คือรัฐซาบา ซึ่งมีการกินปลาคาร์ฟเป็นหนึ่งในเมนูท้องถิ่นอยู่แล้ว เลยไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ประกอบกับชาวเน็ตอีกคนอ้างว่าเธอเคยลิ้มรสเนื้อปลาคาร์ฟอยู่ครั้งหนึ่งจากเพื่อนชาวซาราวักยืนยันว่ารสชาติของมันเนี่ยอร่อยและเนื้อนุ่มจริงๆค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ